สวัสดีทุกคนนะครับ ในวันนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึง EP สุดท้ายในปีนี้แล้ว ซึ่งแน่นอนนะครับว่าในวันที่ 31 ธันวาคมที่จะถึงนี้ เรามีนัดกันที่วิหารเซียนมันตระสยาม กับพิธีขอพรวิหารเซียนมันตระสยาม ที่จะเป็นพิธีสุดท้ายของปีนี้ ซึ่งถือเป็นการเริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในปี 2569 ต้องยอมรับเลยนะครับว่าในปีนี้เนี่ยเรามีการเปลี่ยนแปลงกันไปเยอะมากจริงๆ เริ่มมาตั้งแต่ต้นปีในการเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ยุค 9 หลายๆอย่างหลายๆเหตุการณ์ก็ทำให้เราได้เห็นนะครับว่า พลังงานของยุค 9 เนี่ยมีความรุนแรงมากขนาดไหน ทั้งเรื่องของเศรษฐกิจ ราคาทอง โรคภัยไข้เจ็บ
ทีนี้ความรุนแรงของโรคไม่ถือว่ารุนแรงนะคะ
เรื่องการสูญเสียบุคคลสำคัญ
เพราะว่า
ภัยพิบัติ รวมไปถึงปัญหาที่กำลังเข้มข้นอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็คือเรื่องของปัญหาชายแดน ต้องยอมรับเลยนะครับว่าปีนี้เนี่ยพวกเราเจออะไรกันมาเยอะจริงๆ แต่ในเรื่องร้ายเนี่ยเราก็ยังมีเรื่องดีให้เราได้พบเจอกันอยู่บ้างนะครับ สำหรับใครนะครับที่ได้ติดตามรายการมันตระสยามมาโดยตลอดเนี่ย ก็จะเห็นนะครับว่าแฟนๆรายการของเราเนี่ย หลายท่านมีประสบการณ์ และความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตเนี่ยไปในทิศทางที่ดีขึ้นมากเลยทีเดียว อย่างเช่นพี่คนนี้นะครับก็เป็นหนึ่งท่านที่ติดตามกับมันตระสยามมาระยะหนึ่งแล้ว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคอร์สเรียนฮวงจุ้ยที่สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตได้ รวมไปถึงทริปที่เราเดินทางไปมูกันตามสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพหรือต่างจังหวัด เราก็จะได้พบเห็นกันอยู่บ่อยๆ เมื่อไม่นานมานี้เราก็ได้ยินข่าวความเปลี่ยนแปลงของชีวิตพี่เขานะครับ เราไปฟังประสบการณ์เล็กๆจากพี่เขากันครับ
ได้รับความ เมตตาแนะนำจากอาจารย์แล้วก็ทีมงานเนาะก็ได้ปฏิบัติตามโดยที่ไม่มีข้อกังขาใดๆ แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้รับความเมตตาจากลูกค้าคุณหมอท่านหนึ่งก็ได้แนะนำ สินค้าตัวหนึ่งเราก็เลยได้เปิดบริษัทอีกหนึ่งบริษัทเป็นของตัวเอง 100% ครับ แล้วก็การเงินมันดีตามมาเลยจากณวันนั้นจนถึงปัจจุบันนี้ก็คือว่าคูณ4จาก100ก็คือคูณ4สิ่งที่มุ่งหวังที่สุดในชีวิตตอนนั้นก็คืออยากเรียนปริญญาเอกแต่บอกขออีก3ปี5ปีเก็บเงินก่อน สุดท้ายก็คือว่า ได้มีโอกาสเจออาจารย์ที่ปรึกษาเราอธิษฐานไว้ว่าอยากที่จะเรียนที่มีอาจารย์ที่แบบดูแลใกล้ชิดไม่ทอดทิ้งลูกศิษย์นะครับเหมือนที่เราเป็นลูกศิษย์อาจารย์แขกก็ปัจจุบันนี้ประมาณเกือบ4ปีแล้ว รอบสุดท้ายนะครับเหลือประมาณ 5% จบครับก่อนที่จะมาเป็นลูกศิษย์อาจารย์นะครับชีวิตอย่างเงี้ย เป็นคลื่นเลยการเงินก็เข้ามาจริงแต่ว่ามันสะดุดอะครับแต่ พอติดปัญหาแล้วก็ปรึกษาอาจารย์แล้วก็ได้รับความเมตตาในการแนะนำทำสิ่งที่เราทำได้แล้วก็ยินดีทำตามตลอดชีวิตดีขึ้นดีขึ้นจริงๆเลยครับ
คนต่อมานะครับ เรียกได้ว่ามีประสบการณ์ที่เป็นเสียงฮือฮาในโลกโซเชียล ก็คือครอบครัวของพี่ผู้หญิงท่านนี้ครับ คุณวรภาเนี่ย หลังจากที่เดินทางมาขอพรที่วิหารเซียนมันตระสยาม และได้ร่วมพิธีกับบ้านมันตระสยาม พี่ท่านนี้ก็ได้รับโชคใหญ่ ถูกรางวัลที่1ถึง30 ล้านบาท ซึ่งเจ้าตัวเองเนี่ยก็ยังพูดเองเลยนะครับว่าชีวิตนี้ไม่เคยคิดว่าจะได้ถูกรางวัลที่1กับเขาเลย
มาวันที่ 20 แล้วก็มาคุยกับอาจารย์อาจารย์ก็ให้เลย แล้วขอตรงๆ อาจารย์ก็ให้ตรงๆ อาจารย์เป็นคนบอกให้3ตัว
มีประสบการณ์ชีวิตมากมาย แล้วก็เขาแบบมุ่งมั่นมากว่าความสุขของเขาคือรางวัลที่หนึ่งที่อยากจะต้องได้ เขาก็มาคุยกับอาจารย์ แล้วก็ได้อันเนี้ยแล้วเนี้ยแบบพวกเราเนี่ยแบบซาบซึ้งบุญคุณอาจารย์ แล้วก็ถ้ามีโอกาสตอบแทนบุญคุณอะไรอาจารย์ได้เราก็อยากจะทำก็เราถูก 30 ล้าน เงินจริง ๆ ไปขึ้นเงินสนามบินน้ำไปด้วยกันทั้งครอบครัวคือดีใจแบบที่สุดในชีวิตแล้วค่ะ
ส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลย คือพี่ท่านนี้ครับ ท่านนี้นะครับชื่อว่าคุณอาทิตย์ หลายคนเนี่ยอาจจะเห็นหน้าค่าตากันมาแล้วเป็นอย่างดี เพราะพี่ท่านนี้ถือว่าเป็นลูกศิษย์มันตระสยามที่อยู่มานานคนหนึ่งเลยก็ว่าได้สำหรับพี่ท่านนี้เนี่ยก็มีการเดินทางมาขอพรที่วิหารเซียนมันตระสยาม ร่วมพิธีการจุดตะเกียง รวมไปถึงมีการปรับฮวงจุ้ยที่บ้านตามคำแนะนำของอาจารย์แขก ซึ่งประสบการณ์ต่างๆของคุณอาทิตย์ก็ทำให้เราได้เห็นว่า วิชาฮวงจุ้ยระบบเต่าเหมาซาน รวมไปถึงความทันใจในการขอพรของเทพเซียนที่วิหารเซียนมันตระสยาม มีความรุนแรงมากขนาดไหน
แกก็จะบอกเหตุการณ์เลยว่าหลังจากปรับเนี่ยกี่เดือนจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแบบเป๊ะๆตามที่แกพูดเลยแต่ถามว่าทำกับอาจารย์แขกก็ดีขึ้นครับดีขึ้นเพราะพลังงาน29ถ้าเกิดผมเชื่อนี่ผมเชื่อหลายหลายหลายจุดเนาะเพราะว่าอยู่กับอาจารย์แขกมานานเราจะเห็นแล้วว่าแบบอาจารย์พูดอะไรพลังงานมันก็จะเกิดตามนั้นเลยอย่างครอบครัวผมเนี่ยก็คือทำพิธีกับมันตะหมด คนอื่นเขาไม่ได้ทำเขาก็จะมีผลกระทบเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเพียงส่วนน้อยเท่านั้นสำหรับประสบการณ์ของผู้ที่ได้มาที่วิหารเซียนมันตระสยาม แล้วกลับไปมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิต ไปในทิศทางที่ดีขึ้น โดยสำหรับในวันที่ 31 ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับ ที่เป็นวันสิ้นปีของปีมังกร อาจารย์แขกได้จัดพิธีขอพรที่วิหารเซียนมันตระสยามขึ้นเป็นครั้งแรก ที่จะเป็นการขอพรเพื่อต้อนรับสิ่งดีๆ ที่เราจะได้เจอในปี 2569 ซึ่งรายละเอียดของพิธีนี้เนี่ยเราไปฟังจากปากอาจารย์แขกกันเลยครับ
ปีใหม่เป็นช่วงการเปลี่ยนพลังปี ของประเทศ
ครับ
ก็คือชัยภูมิประเทศมันเปลี่ยนพลังปีด้วย
อืม
จะเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยก็ต้องระมัดระวังหน่อยเรื่องสุขภาพเรื่องอุบัติเหตุระวังกันอยู่แล้ว
อืมอืม
แต่ต้องระวังเรื่องสุขภาพด้วยอย่าไปในที่เย็นจัดอย่าไปในที่มันหนาวจัดๆเพราะว่าปีนี้เนี่ยด้วยพลังห้าผีมันรุนแรง
เย็น
มันอาจจะนำมาพร้อมกับโรคแปลกๆได้ ใน วันที่31เนี่ย เราจะมีพิธีบูชาเทพสวดมนต์ข้ามปี เราก็เลยได้จัดพิธีไว้2 step ให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆเลยถ้าใครพร้อม step ไหนอยากทำแบบไหนคือทำเลย step ที่1เราก็จะมีการจุดตะเกียง
อืม
จุดตะเกียงให้คุณ3ตะเกียง ทีแรกจะจุดตะเกียงเดียวเปลี่ยนมาเป็น3วิญญาณจิตเลยดีกว่าให้เป็น3ตะเกียง
ค่ะ ได้ค่ะ
เพราะว่า เท่ากับว่าเราทำการจุดตะเกียงครั้งนี้เนี่ยบูชาเซียนทั้ง6องค์ไปเลย
อืม
เซียนพานันกุมารฟ้าฉายสิวห้าตาจตุคามหลักชัยพรหมธงชัยแล้วก็พระอุปคุต
ค่ะ
ถ้ากับเราบูชาทั้งแท่นเลยทั้งแท่นบนวิหารเซียนด้วย3วิญญาณจิตในตัวเราเอง แล้วก็เราก็จะมีเงินมงคล พร้อมกับของมงคลส่งกลับให้คุณ
เงินขวัญถุง
ก็คือเป็นเงินขวัญถุงแหละ
อืม
เป็นเงินขวัญถุงที่เอากลับไปเก็บไว้
อืม
อย่าไปใช้นะมันได้ทำได้แค่ปีละครั้ง
อืม
เอาไปใช้ให้เป็นขวัญถุงขวัญกระเป๋า แล้วอาจจะมีวัตถุมงคลอะไรก็ว่าไปนะแต่ไม่รับปาก
อืม
ยังไม่รับปากเอาถุงขวัญถุงไปก่อน
อ่าอ่า
ในการบูชาเทพเซียน แล้วก็ step ที่2เราจะมีของไหว้ ของคนคนนั้นเลยนะ
ค่ะ
อืม
เราจะจัดมาเพื่อของคนคนนั้นเลย
เฉพาะบุคคล
ในเป็นของไหว้ก็มีผลไม้ขนมจันอับ
ค่ะ
อะไรต่างๆเหล่านี้แล้วก็มีของที่คุณจะได้กลับ พร้อมกับซองอั่งเปาที่คุณจะได้กลับไปเป็นเงินฝันถุง
ค่ะ
แล้วก็มีของบางอย่างให้ไปจะเป็นอะไรก็รอไปดูเอาแล้วก็คือ
เราบูชาเทพ
ว่าในเรื่องการบูชาเลย
อืม
เราแนะนำว่าควรจะแบ่งประเภท
อืม
เช่นถ้าเกิดถ้าเราตัวเราบูชาเราอยากให้ตัวเราดีเราก็ตัวเรา
อืมอืม
อืม
ถ้าเราอยากให้ธุรกิจเราดีก็ใส่ชื่อธุรกิจเราไปด้วยต่างหากแยกกัน
อืมอืมอืม
ค่ะ
ได้แค่เรื่องเดียว
เรื่องเดียวอืม
ได้แค่เรื่องเดียว
แล้วเงินขวัญถุงนี้พกติดตัวหรือไว้ที่บ้านอาจารย์วิธีใช้
เอาไปทำอะไรได้อะคะอาจารย์
จริงๆมันก็ซื้อของได้แล้วเงินจริงอ่ะ
แต่ไม่
แต่ว่า
ควร
ไม่
ไม่ควรเอาไปใช้
ใช้
ใช่
เอาไปเก็บไว้แล้วได้ถือเป็นเงินขวัญถุงของวิหารเซียนรุ่นหนึ่ง
ในตู้เซฟได้เงี้ยเหรอ รุ่นหนึ่งอ๋อ
เพราะเราประทับตานะ
อ่า
นี่รุ่นหนึ่งของวิหารเซียนและจำนวนจำกัดด้วย
ต่อไปซื้อขายได้ อ่าอ่าอ่า
แล้วก็คุณไม่มีโอกาสได้ยกเว้นพิธีนี้ที่เท่านั้น
อืม
ราคาไม่ต้องถามหาในวันหน้า
อืมอืม
แล้วก็ธรรมดาอาจารย์แขกไม่ทำ
อืมอืม
ธรรมดาอาจารย์แขกไม่ทำแต่คนทำ10,000ได้หนวดมังกรด้วยนะ
หนวดมังก
หนวดมังกร
ใช่ได้หนวดมังกร
ร ต้องรีบคุยนะเดี๋ยวเพิ่มอีกเรื่อยๆเพิ่ม
เดี๋ยวเพิ่มอีกเพราะว่า
นั่นแหละ
เรื่อยๆที่คุยนี่เพิ่มเรื่อย
ในบุ๊กไม่มีตอนนี้เริ่มจำไม่ไหวแล้ว เริ่มเปลี่ยนเยอะแล้วงงแล้ว
แต่ที่เพิ่มมาในกระดาษที่เพิ่มมาเลย
ๆเริ่มเพิ่มเรื่อยๆแล้ว
นึกอะไรได้คือ
เริ่มเพิ่มไป
เริ่มเพิ่ม
ปีใหม่
เรื่อยแล้ว
เรื่อยๆเริ่มเพิ่มเรื่อยๆแล้ว
ให้ได้ให้หมดอ่ะ ปีใหม่ให้ได้ให้หมด
เริ่มเพิ่มแต่ตะเกียงแล้วหนวดมังกร
เนี่ย
แล้ว
ละ
เนี่ย
ก็ คือถ้าใครสนใจเนี่ย เราแนะนำว่าให้คุณรีบบอกตั้งแต่เนิ่นๆ
อืมเดี๋ยวไม่ทัน
ค่ะ
ถ้ามาบอกฉุกละหุกทุกคนไปเที่ยวหมดแล้วนะ
เพราะเตรียมของไม่ได้ด้วย
ใช่
โดยสำหรับใครนะครับ ที่ค่ำคืนในคืนสิ้นปีนี้เนี่ยสนใจมาร่วมพิธีขอพรที่วิหารเซียนมันตระสยาม ก็สามารถติดต่อขอเข้าร่วมพิธีผ่านเพจมันตระสยามและเพจร้านพระเครื่องมีตัง หรือถ้าใครสนใจอยากร่วมสวดมนต์ข้ามปีก็สามารถเดินทางมาได้นะครับที่วิหารเซียนมันตระสยามลาดหลุมแก้วปทุมธานีครับ